ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วครับ
ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยน้ำไฟ
ครับ น้ำไฟเข้าแน่นอนครับ
เดี๋ยวมีเข้าแน่นอนนะคะ
ใช่ครับเข้าก้อนโอนครับไม่เข้าไม่ต้องโอนกันเลย
ไม่เข้าไม่ต้องโอน
และยินดีคืนมัดจำเลยครับถ้าวันนั้นไฟไม่เข้า
สวัสดีนะคะวันนี้นะคะพี่ซาร่านะคะกับรายการพาดูที่นะคะ ก็อยู่อำเภอเลาขวัญนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะตอนนี้เราก็อยู่ตรงปากทางเข้านะคะ SK Land Phase 11 นะคะ โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการ SK Land Phase 11 นั่นเองนะคะซึ่งถ้ามาตรงแยกนี้นะคะก็จะเจอป้ายเลย SK Land Phase 10 นะคะซึ่งเฟส 10 เนี่ยก็จะตรงไปด้านในนะคะแต่ว่าเฟส 11 พอมาถึงตรงนี้นะคะอยู่หน้าวัด เลี้ยว ปุ๊บนี่นะคะเราก็จะทำการเลี้ยวซ้ายนะคะเข้าไปในซอยนะคะเข้าไปในซอยนิดเดียวไม่เยอะเลยเข้าไปในซอยประมาณ500 เมตรนะคะ ก็จะถึง SK Land Phase 11 นะคะแล้วก็จะมีโครงการเกิดใหม่ ในนั้นด้วยนะคะก็เป็น SK Land เหมือนเดิมนะคะ นี่เลยทุกคนถ้าขับรถเข้ามานะคะก็ เข้ามาทางนี้นะคะเลี้ยวไปทางโรงเรียนเลย เข้าไปไม่ไกลนะคะ ถนนเรียบนะคะ รถเก๋งหรือว่า มารถทุกชนิดนะคะรถทุกชนิดเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปได้นะคะไปค่ะเราไปเจอกันด้านในเลย ตอนนี้นะคะพี่ซาร่ากับคุณเปานะคะก็อยู่เฟสที่อะไรคะ
ตอนนี้เฟสที่11แล้วครับ
เฟสที่ 11 แล้วนะคะแปลงนี้มีทั้งหมด
ครับ 9ล็อกครับ
9ล็อกด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในแต่ว่าติดกับเฟส
ครับ
11 ก็มี
เฟสที่7ครับ
อีกแปลงหนึ่ง โครงการนี้ก็ชื่อ SK Land
ครับ SK Land เฟสที่11ครับ
SK Land เฟส
ครับ
11 นะคะอยู่ตำบลอะไรคะ
อยู่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จังหวัด กาญจนบุรีเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงด้านในกันพร้อมหรือยังซึ่งแปลงนี้นะคะ
ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นเนี่ย ถ้าใครได้ยินแล้วเนี่ยเรียกว่าว้าวมากๆเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
แปลงนี้เริ่มต้นที่ราคา 250,000 บาทครับ
ราคาจับต้องได้นะคะเบาๆ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันเลยตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่ SK Land เฟส 11 แล้วอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่ตำบลเลาขวัญครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
แปลงนี้ Secret หรือว่าจุดเด่นอยู่ที่ เริ่มต้นนะคะไร่ละ 250,000 บาท
ใช่ครับ 250,000 บาท
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะก็ถนนด้านหน้าทางเข้าตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ
ครับ ใช่ครับเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้ว
กว้างกี่เมตรคะ
กว้างประมาณ8 เมตรครับ
กว้าง8เมตรนะคะโอ้โหถนนด้านหน้าใหญ่มากก็คือถนนกว้าง8เมตรเลยทีเดียวอันนี้ก็แปลงแรกนะคะ
ใช่ครับ
K1
ใช่ครับอันนี้K1ครับ
K1 K1 นี้เนื้อที่กี่ไร่คะ
เหนือที่1 ไร่ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่ซาร่าหันหน้าออกทาง สาธารณะด้านหน้าอันนี้ก็คือทิศเหนือ
ครับ ทิศเหนือครับ
หันหน้าทิศเหนือนะแสดงว่าที่ตรงนี้ก็หันหน้าทางด้านทิศตะวันตก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะด้านหลังท้ายที่ดินนะคะ ด้านซ้ายมือของพี่ซาร่าเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันออกนั่นเอง นี่ก็ K2 นะคะ
ใช่ครับ K2
แต่ละแปลงหน้ากว้างติดถนนประมาณกี่เมตรคะแปลงนี้
หน้ากว้าง 30 เมตรครับ
หน้ากว้าง30เมตรไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่น้อยครับ
ลึกราคาลึกเท่าไหร่
<laughs> ลึกไป50ครับ
อันนี้ก็ K2 นะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้ามาดูที่ดินนะคะก็ดูง่ายๆเลย K2 เหมือนจะหน้ากว้างติดถนนเยอะนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ถนนมันจะบานปลายครับ บานข้างล่าง
ถ้าเกิดเข้ามาดูนะคะก็มีการรังวัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีการปักหลักชัดเจนนะคะ
ใช่ครับล่างวัด
ก็สามารถที่จะเข้ามาดูขอบเขตเนี่ยดูง่ายๆเลยหรือไม่ก็โทรสัก5นาที10นาที
ใช่ครับ
พร้อมที่จะ standby
สัก10 นาที <laughs> บางทีอยู่โครงการใกล้เคียงครับไม่ได้ว่าอยู่ตรงนี้ประจำ
การันตีโดยเฟส11
ใช่ครับ
เพราะว่าเราโครงการเราก็อยู่แถวๆนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เริ่มต้น K3 นะคะตอนนี้ ที่แปลงนี้ก็เป็นวิวเขาเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เพราะว่าอยู่อำเภอเลาขวัญ
เป็นวิวภูเขาพี่
จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่
เดี๋ยวพี่ซาร่าถ่ายให้ดูว่าเขาที่เห็นเนี่ย เขาชัดๆเลยนะคะ คือเขาเนี่ย
ครับ
วิวสวยมากเห็นเป็นลูกๆเลย
ฝั่งหนึ่งจะเป็นทางทิศใต้พี่
ทิศใต้
เข้าทิศใต้ใช่พี่
แล้วก็ลมดีนะคะ
ใช่แล้วฝั่งหนูนได้จะมาเห็นเข้าตรงทิศเหนือ
แล้วก็ทางทิศเหนือทางโน้นนะคะก็ติดเขาเลยแต่ตอนนี้อาจจะแบบมีต้นไม้นะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับรอแค่ว่าตัดต้นสักออกครับพี่
ก็อาจจะไม่ชัด
ทุกอย่างก็จะโป่งออก
ใช่ใช่ถ้าตัดต้นสักตรงนี้ออกวิวก็จะสวยขึ้นเลย
ใช่ ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ว่าโล่งและโปร่งพี่เป็นพื้นที่กว้าง
เป็นพื้นที่กว้างนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ทางซ้ายทางขวาจะแบบไม่ได้ปลูกอะไรให้มันแบบบังตาเรา
จะได้เห็นวิวชัดๆเลย
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจเนี่ยแปลงนี้ก็เหมือนเดิมมีบริการเหมือนเดิมเลย
ครับบริการเหมือนเดิมแหล้วครับ
อยากได้อะไรขอให้บอก
ใช่ครับขอให้บอก service เรื่องร่างการค่ายดีมาก
โปรโมตตัวเองขนาดนั้นด้วย
<laughs> ครับผมมั่นใจครับว่าทำได้ก็เลยกล้าโปรโมท
<laughs> ดีมากด้วยอันนี้เราอยู่
ครับ
K
5ครับอันนี้ K5
ตอนนี้เราอยู่ตรง K5 นะคะ
ใช่ครับ
K5 เนี่ยติดถนนกว้างมากๆเลย ถ้าใครอยากได้หน้ากว้างติดถนนเยอะๆนะคะ
ครับ
ก็ K5 เนี่ย ติดเยอะมากถนนด้านในนี่ก็เป็นสาธารณะไหมคะ
ครับ ใช่ครับยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วครับ
ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยน้ำไฟ
ครับ น้ำไฟเข้าแน่นอนครับ
เดี๋ยวมีเข้าแน่นอนนะคะ
ใช่ครับเข้าก้อนโอนครับไม่เข้าไม่ต้องโอนกันเลย
ไม่เข้าไม่ต้องโอน
และยินดีคืนมัดจำเลยครับถ้าวันนั้นไฟไม่เข้า
ถ้าเกิดว่า ใครอยากกู้อะไรมีปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ไหม
เรื่องกู้เนี่ยครับผมอ่ะพอมีทางที่จะบอกได้แต่เรื่องว่าอย่างคนเราอ่ะ เรื่อง statement เรื่องอะไรอ่ะไม่เท่ากันต้องลองไปคุยกันเอาเองอะครับ
ใช่ก็ลองส่ง
ใช่ ครับ
<coughs> statement นะคะส่งรายละเอียดทางการเงินมาให้เราประเมินให้ได้
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
ใช่พี่แต่ยังว่าอะสมมติว่าจองวันเนี้ยพี่อีก4 เดือน5 เดือนเนี่ย เหมือนผ่อนกับผมไปได้เลย
ได้เลยโอ้โห
ใช่ครับไม่ต้องมีดอก
ใจดีด้วยที่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้านะ
ครับ
ที่อยู่ต่างประเทศ พี่น้อง
อืม ครับ
คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะอยากได้ที่ดินนะเผื่อแบบว่ากลับมา
ครับ
ก็อย่ามัวจดจดจ้องจ้องนะคะก็ รีบโทรมาจองได้เลย
ใช่พี่เพราะว่าเดี๋ยวทำเลที่เราชอบเนี่ยกับทำเลที่เราใช้เนี่ยจะไม่ได้
แล้วก็ราคาประมาณนี้นะคะยกทั้งแปลงยกได้เลยบางคนนะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าชอบเพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ ที่แบบว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะถ้าใครแบบอยากอยู่แบบธรรมชาติแล้วก็ได้ feel แบบว่าสบายๆแบบที่เราเดินแบบเนี้ย
ใช่ ครับ
ก็ถือว่าเหมาะ
นึกภาพเหมือน feel เราตื่นเช้ามาแล้วนั่งกินกาแฟ
ใช่
แล้วก็เห็นภูเขาข้างบ้านเป็นข้างล่างเป็นบ้านเราอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ครับ
มันสบายใจนะ เห็นแล้วเห็นไหมคะเห็นภูเขาไหมคะ มันอยู่ใกล้มากๆเลย เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นั้นทิศเหนือเข้าทิศเหนือ
ทิศเหนือนะคะ
ใช่ครับนั่นเข้าทิศใต้
เขาทิศใต้
ใช่ครับ
แปลง 250,000 เนี่ยมันอยู่ตรงไหนคะ
<laughs> นี่เลยครับตรงนี้เลย
อันนี้คือแปลงที่8เนาะ
ที่แปดครับ
8 9 มีหลายแปลงนี่ได้ข่าวแปลงนี้เปิด 250,000หลายแปลงเลย
เก้า มี ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกค้า request ใช่ไหมคะ
ลูกค้าอยากได้ที่ถูกและติดภูเขา
แฟนคลับเรียกร้องมาก็เลย
ใช่ครับ ก็เลยจัดให้ไปครับ <laughs> ครับ
จัดให้ไป ขายออน่าว่างั้น
ก็เอาหน้าด้วย
เอาใจ แฟนคลับเอาหน้าด้วยยอมรับด้วย
ใช่ <laughs> อยากให้คนไทยมีที่อยู่ครับ
เป็นวัยรุ่นน้ำดีนะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะพี่ซาร่ามองว่าถ้าใครทำออนไลน์นะสามารถทำได้นะ
ได้ครับเพราะว่าสัญญาใช่ครับสัญญาณโทรศัพท์ก็ดีอยู่ครับ
จริงๆ ที่คุยกับคุณเปาเนี่ยคือเขา วางโครงการเลยอยากให้แบบแม่ค้าออนไลน์อะไรเนี่ยคือมาทำกิจการตรงนี้เลยชาวบ้านแถวนี้จะได้มีงานทำด้วย
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่
ชาวบ้าน ใช่ครับชาวบ้านว่างงานกันเยอะครับ
ปีไหนจะลงสส
โอ้ยอย่างดีกว่า
เป็นนายกเลยไหม
<laughs> อายุยังน้อยอยู่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวรออายุเยอะนิดนึง
โอเค แปลงนี้นะคะแปลงนี้ก็ K8 K9 ก็ยัง
ใช่ครับ
250,000 อยู่นะคะ
ใช่ครับ
ก็ 250,000 5แปลงไหมตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ครับ
มี5แปลงเลย
มีห้าแปลง
แล้วก็ด้านขวามือของพี่ซาร่านะคะอันนี้เฟสใหม่แน่นอนเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่
ครับ ใช่ครับ
เราเดินไปให้สุดเลยไหม
ครับ
จนถึงเฟสจนถึง K9 นะคะ ถนนในโครงการตรงนี้กว้างกี่เมตรคะ
6 เมตรครับความกว้าง6 เมตร
กว้าง6 เมตร
ยาวสุดมาประมาณ400 เมตรครับ
400 เมตรอันนี้ก็ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับยกเป็นสถานะเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องมาพูดกันถึงเรื่องสัญญาใจซื้อกันด้วยคำพูดไม่มี
ก็คือสามารถที่จะทำรั้วไปจอดรถข้างในขับออกมาก็ถนนสาธารณะเลย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
K9 นี่จนถึงตรงไหนคะ
เนี่ยครับพี่ตรงเนี้ย
ตรงนี้
ใช่ครับ
ด้านหลังนี่ใช่ไหมคะ
ข้างล่างกำลังทำต่อไปครับ
อ๋อด้านหลังกำลังทำต่อนะคะอาจจะเป็นเฟสถัดไปเพราะว่ากำลังปรับปรุงอยู่นะคะค่าโอนที่นี่
ใช่ครับ อืม ครับ ค่าโอนอยู่ที่ผมครับ
ค่าโอนฟรี
ใช่ครับค่าโอนฟรีค่าน้ำฟรีไฟฟรี
ไฟฟรีน้ำไฟนี่เดินเข้ามาแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับทุกอย่างจบที่คุยกันหน้าแปลงไม่มีเรียกเก็บเพิ่ม
ไม่มีเรียกเก็บเพิ่ม
ใช่พี่
ถ้าเก็บเพิ่มนี้ให้ทำไง
ถ้าเก็บเพิ่มเนี่ยไม่ต้องมาโอนกับผมก็ได้ผมคืนมัดจำให้เลย
<laughs> แล้วก็เงื่อนไขของที่นี่ก็คือถ้าสนใจนะคะ วางมัดจำ
ใช่ครับวางมัดจำ
แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ได้เลย
ใช่พี่สามารถเข้าใจบางที
เพราะว่าเจ้าของสปอร์ตใจดีนะคะ
<laughs>
ไม่ได้โม้
พูดแล้วทำได้พี่
<laughs> โอเค
ครับอย่างเรื่องพวกเรื่องปลูกบ้านเรื่องปลูกต้นไม้ ขุดสระถมทีทำรั้วอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสเลย ทางโครงการพวกมี support ก็คือเอ้ยมีแบบลูกน้องที่บ้านอะไรพวก
แค่บอกมาว่าอยากได้อะไร
ใช่ครับ ใช้ได้มีคนมาทำให้
หรือว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้เราจะฝากดูแลก็ได้ก็คือต้นไม้ไม่ตาย
ใช่ครับ ฝากดูแลเป็นใช่ครับรายเดือนก็ได้ให้เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆไป
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นชาวบ้านมาช่วยกันทำนะคะ
ใช่ครับ อืม
บางทีคือเขาทำเขาไม่ได้อยากได้ค่าจ้างหรอกเหมือนเป็นน้ำใจกันมากกว่านะ
ใช่พี่เป็นเส้นน้ำใจเล็กๆน้อย
มันจะไม่เหมือนบรรยากาศมันจะไม่เหมือนเราอยู่ในเมืองนะคะคือพี่ซาร่ามาเนี่ยก็คือสัมผัสได้เลยว่ามาเนี่ยมันก็คือเป็นอารมณ์ชาวบ้าน
ๆอืม
เขาจะใจดีกว่าคนในเมืองซึ่งแบบบางทีทำอะไรก็เห็นผลประโยชน์กันมากกว่า
ใช่พี่ ชาวบ้านเล็กๆน้อยๆเขาไม่คิดตังค์หรอกเขาให้กันเลย
<laughs> บางทีซื้อขนมมาฝากอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ พี่บางทีเขาทำขนมทำอะไรเขาก็ทำมาฝาก
มีอะไรก็หิ้วมาให้เขา
อย่างต้นตาลนะพี่อย่างเนี่ยเขาขึ้นกันมาได้เขาก็เอามาให้พวกผมกินบางทีผมก็จ้างเขาทำเล็กๆน้อยๆใช่พี่ส่งมา
อาชีพชั้นสูงอะเนี่ย สูงมาก <laughs> ที่ตรงนี้นี่มันผังสีเขียวนะ
<laughs> ใช่ครับปลาสีเขียว
ก็คือไม่มีฟาร์มหมูไม่มีฟาร์มไก่แน่นอนก็คือมาเนี่ยไม่มีกลิ่นรบกวนด้านหลังก็วิวเขาชัดๆลมเย็นๆแบบที่เราเห็นเลยนี่
ไม่มีฟาร์มหมู ใช่ ครับ ใช่ <laughs> อย่างเมืองกาญนะพี่หนึ่งในห้าของประเทศที่แบบว่าเป็นพื้นที่ที่ว่ากว้างแล้วก็อุดมสมบูรณ์
ที่นี่มีไซยาไนด์ไหม
ไม่มีพี่
กำลังดังนะตอนเนี้ย
<laughs> กินน้ำที่ผมได้โครงการผมว่าไม่มีไซยาไนด์ใช่
ได้ใช่ไหม ต้องเสิร์ฟน้ำไหมเหมือนเสิร์ฟน้ำ
ตอนแรก กล้าเสิร์ฟนะพอมีข้าวเรื่องนี้มาก็เอาไว้แล้วแต่ดีกว่าให้ลูกค้าสะดวกซื้อมาเองดีกว่า
รับไหมครับรับไหมครับเริ่มถามก่อนเลย
มันจะไม่ดี
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนระแวงกันนะคะเพราะว่าน้องแอม
ครับ
ไซยาไนด์ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ดูคลิป
ขอบคุณครับ
ของพี่ซาร่ามาถึงตอนนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วย
ครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจที่ดินให้โทรเบอร์ไหนดี
เบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับ 0989961543 ครับ
คุณเปานะคะแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์ไลน์
ใช่ครับ เบอร์ไลน์
ID ไลน์ ID อะไรคะ
ID ไลน์ผม 0845339427 ครับ
ตอนนี้นะคะก็ ด้านขวามืออันนี้ก็พร้อมนะคะ
ครับ
พร้อมแต่งเลยแต่ว่าซ้ายมือนะคะก็พร้อมจีบ
มั่นไว้ก่อนได้พี่
ก็ <laughs> ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ต้องโทรล่วงหน้า
ประมาณสักข้อสัก10 นาทีครับพอเวลาบางทีผมอยู่โครงการใกล้ๆโครงการ7โครงการ10อะไรเงี้ยครับจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด
ถ้ามาแล้วต้องซื้อไหม
ถ้ามาไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกแต่มากับผมมากินกาแฟฟรีแน่นอน เดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวอ่ะถือว่ามากับผมเนี่ยไม่มีขาดทุน
<laughs>
มีใช้มีแต่กำไร เพราะว่ามาเรามารู้จักกัน ไม่
ก็คือถ้าเกิดว่าสนใจหรือว่าชอบที่ดินนะคะก็แนะนำให้เข้ามาดูก่อน
ใช่
ชอบหรือไม่ชอบนะคะถ้าชอบก็ตกลงซื้อกัน
ครับวางมัดจำก้อนอะไรเงี้ยพี่
แต่ถ้าไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสพี่ผมเง่าอยู่แล้วมันหาเพื่อนคุยมาคุยกับผม
เหงา
<laughs>
เหงานะไม่ใช่เหงานะ
ครับเง่า
พี่ได้ยินเหงา
<laughs>
<laughs> โอเค
อาจจะเนิ่ไปหน่อยน่าจะไม่น้อยหรอกดูแล้ว
หน่อยหน่อยนิดเดียวนิดเดียวเหนือนิดเดียวโอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจที่ดินนะคะก็สามารถที่จะ
นิดเดียว
plan ที่เที่ยวของที่นี่ได้
ครับ
ที่นี่ก็ใกล้ที่เที่ยวหลายหลายแห่งเลย
ไล่แห้งพี่
ก็คือ plan มาได้เลยมาแวะดูที่แล้วก็ไปเที่ยวมีที่ไหนมั่งที่เที่ยว
ใช่ ก็มีวัดเข้าทำเทียมนะครับตอนนี้กำลังสร้างสกายวอล์กเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
สกายวอล์กที่เป็นกระจกใสๆนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นพวกวัดเข้าดีสลักรอยพระพุทธบาทอะไรเงี้ยครับ แล้วจะเป็นแถวๆนี้ก็จะเป็นเขื่อนกระพ้อย
เขื่อนกระพ้อย
อยู่หนองปืออยู่ถ้ำทันลอดอุทยานมรดกครับ
หลายที่เลยทีเดียวหรือว่าจะไปเลยไปด่านช้างก็ได้
ใช่ครับแล้วก็จะ เลยไปด้านช้างก็ได้ครับจะเป็นลำตะเพิน
ลำตะเพินขี้นะคะ
ใช่ครับอุทยานแห่งชาติภูเตยเป็นที่แบบแคมปิ้งเยอะแยะมากมาย
พุเตยนี่ก็สวยมากๆเลย
ใช่ครับและเรื่องคาเฟ่เนี่ยไม่ต้องห่วง
คาเฟ่เยอะที่นี่
เยอะมากพูดวันนี้ไม่จบพี่
ถึงว่าชวนไปกินกาแฟ
ใช่ครับ
ยังไปไม่ครบใช่ไหม
<laughs> ยังไปไม่ครบ
หาเพื่อนไปอยู่ <laughs> ที่ใกล้ๆก็มีอะไรนะที่มีม้า
<laughs> ส่วนนกฟาร์มม้าพี่
สวนนกฟาร์มม้านะคะก็เป็นคาเฟ่ใหญ่ๆเลย
ใช่พี่ เลือ เลือจริงๆไปบ้านผมก็ได้พี่สาระ เออบ้านผมก็มีควายให้ดูฟาร์มเพาะทุย <laughs> ใช่ครับ
ฟาร์มพ่อทุย มีควายได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะ
กล้วยห้อมครับ
กล้วยหอมพี่ซาร่าก็เป็นแฟนคลับกล้วยหอมนะคะเขาจะเป็นควายเผือก
ใช่ ครับ ควายเผือก
ตัวขาวๆ
ใช่ครับรุ่น
ขาวกว่าพี่ซาร่านะ
<laughs> เป็นรุ่นฟันน้ำนมพี่แล้วก็ล่าสุดนี้ได้รองชนะเลิศอันดับสอง
<laughs> อันนี้มาอวยลูกวันนี้เรามีโครงการอวยลูกกัน
<laughs> ใช่ครับ <laughs>
<laughs> แล้วก็มีอีกคนนึงอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
อ๋อน้ำหนึ่งครับ
น้ำหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
ตอน
น้ำหนึ่งนี้ก็ตอนนี้ก็ตั้งท้องแล้วก็เลยไม่ได้เอาออกงานประกวดเพราะว่าสงสารไงน่าจะลูกในท้องมันคนท้องแก่แหละ
เหนื่อยนะเหนื่อย
ใช่ครับใช่
คนท้องก็จะเหนื่อยควายท้องก็เหมือนกัน
<laughs> ครับ
โปรโมทฟาร์มพ่อทุยไหม
โปรโมทฟาร์มหน่อย <laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังขยายอยู่นะคะ
ใช่ครับกำลังขยาย
รับพี่เลี้ยงไหม
พี่ว่างปะล่ะ
พี่ก็ว่าพี่ว่างนะ
<laughs>
โอเค เราได้งานใหม่แล้วทุกคน <laughs> ก็ที่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยค่าโอน
ใช่ครับ ค่าโอนครับค่าโอนฟรี
ฟรีนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะฟรีค่าธรรมเนียมทุกอย่างเลย
ครับ ใช่ครับ ทุกอย่างคุยจบที่หน้าแปลงเลยพี่สาระ
แล้วก็แค่มาวางเงินมัดจำ
ใช่ ใช่พี่
ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เลย แล้วก็ฝากอีกรอบนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้เราก็ อยู่ในยุคของโลกออนไลน์เนาะ
ใช่พี่
ก็สามารถส่งเอกสาร
ครับ
แล้วก็โอนกันให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับให้ได้นะคะ
ทำสัญญาออนไลน์อะไรไปก็ได้ครับ
ได
อื้ม
แล้วก็สามารถถ้ามีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ก็สามารถที่จะมอบอำนาจ
ใช่ครับให้มาดูก่อน
มาโอนกันได้
จริงๆผมอยากจะให้มาดูพื้นที่ก่อน อย่างบางคนนะเขาโอนจองมาเลยเงี้ยผมก็เกรงใจเนาะ
เหมือนดูสาวเนาะ
ใช่ <laughs> อยากจะให้มาดูพื้นที่จริงก่อนครับอืม
ต้องมาดูแม่ก่อนไหม
ต้องมาดูก่อนครับ ดูให้ดี
<laughs> โอเค
<laughs>
ว่าชอบจริงไหมเพราะว่าที่เนี่ย
ใช่ครับ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นในตอนนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ที่มันน่าจะไม่สำคัญหรอก แต่มันจำเป็นสำหรับอนาคตนะ
จำเป็นยังไง
คนเราอะพี่มันเหมือนว่า วิ่งตามห้าเงินตลอดชีวิตอะ มันก็มีความสุขแค่ภายนอก
ใช่แต่ว่ามันถ้ามีสักที่หนึ่งที่มันเป็นของเราจริงๆนะ
ใช่ ถ้ามีสักที่หนึ่ง ใช่อ่ะอาจารย์นึงสุขทำงานพี่แล้วพี่ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณชั่วโมงครึ่ง พี่ก็จะได้แบบว่า
มานอนบ้านตัวเอง
ใช่มานอนบ้านตัวเองมา
เย็นๆ
ปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆไม่ได้ปลูกเอาร่ำมารวยหรอกพี่ปลูกเล็กๆน้อยๆรดน้ำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบ้านซึ่งมันเป็นของเราจริงๆเราสามารถมาเอนหลังมาพักเหนื่อย
ใช่ครับ อืม และเป็นพื้นที่โปร่งโล่งเงียบสงบครับ
โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ SK Land โครงการ 11 นะคะหรือว่าเฟส 11 ของเรา
ใช่พี่
ซึ่ง พร้อมแต่งนะเฟส
ใช่ครับทางขวาเนี่ยผมแต่งเลย
11 ทางซ้ายล่ะ
ทางซ้ายเนี่ยจีบไว้ก่อนหรือมันไว้ก่อน
พร้อมจีบนะคะ
เพื่อความแน่ใจ
<laughs> โอเค ฝากไว้ด้วยฝากเบอร์อีกทีนึงค่ะ
ฝากเบอร์ผมเบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับ 098 996 1543 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ชื่ออะไรคะน้องกล้วยหอม
ชื่อเปาครับ
ชื่อเปาโอเคนี่กล้วยหอมนะคะวันนี้กล้วยหอมกับเปาก็ขอตัวลาไปก่อน
<laughs> ครับ
ฝากไว้ด้วยจ้าบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ